แหวนแก้วขนเหล็กใส หรือว่าแก้วตัวผู้จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดคูณสองจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ที่ขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบเรียบเกลี้ยงใส่ได้ทุกวันไม่มีเบื่อค่ะ แหวนวงนี้เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วกลางและนิ้วชี้ค่ะ แหวนวงนี้มีเนื้อแก้วที่ใสสะอาดเหมือนหยดน้ำ ข้างในมีเส้นขนเหล็กสีดำคมชัดเจนพาดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม เรียกได้ว่าใสและเด่นมากค่ะ ใครที่เป็นนักสะสมจะรู้เลยนะคะว่าเม็ดใสและขนเหล็กชัดๆแบบนี้ไม่เจอง่ายเลยค่ะ ตามความเชื่อของชาวเหนือนะคะ แก้วขนเหล็กถือเป็นหนึ่งในแก้วโป่งข่ามที่มีพลังปกป้องสูงมากโดยเฉพาะตัวผู้ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มแข็งหนักแน่น มีพลังในการป้องกันสิ่งชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำรวมไปถึงปกป้องอุบัติเหตุ และภัยอันตรายต่างๆได้ดีค่ะ อีกทั้งยังช่วยเสริมบารมีให้ผู้ครอบครองมีความมั่นใจและสง่าผ่าเผย บ่อโป่งหลวงในอำเภอเถินจังหวัดลำปาง เป็นแหล่งแก้วโป่งข่ามที่มีชื่อเสียงมายาวนาน เพราะมีแก้วหลายชนิดที่งดงามและทรงพลัง เม็ดที่ได้จากที่นี่มักจะมีเนื้อใสและพลังงานสูง ถือเป็นของมงคลที่คนท้องถิ่นเชื่อและสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนค่ะ ถ้าหากว่าท่านถูกใจรีบสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปทักติดต่อกับแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะ